จ๋า ท่านจ๋า จ๋า ขี้โม้หรือเปล่า นิทานขี้โม้ใช่ไหมเป็นเด็กขี้โม้ จ้า ช่วงนี้นิทานขี้โม้มากเลย ใช่ปะ ใช่ปะ หนูเป็นเด็ก3 เดือน3 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตัวโตเต็มคาร์ซีทเลย ใช่ปะ จ้า นิทานจ๋า ตัวบลับเลย ใช่ปะ5 กิโลแล้ว นิทานหนัก5 โลแล้ว ใช่ปะ บางทีก็ร้องโยเยโยเย ชอบให้แม่อุ้มชอบปะ <laughs> ชอบให้แม่อุ้มแม่ก็ขี้เกียจอุ้ม นะ อาจารย์จ้าจ้าแม่ขี้เกียจอุ้ม <laughs> หัวเราะอาจารย์นิทานจ๋า ขี้โมไหม ขี้โมแล้วก็หัวเราะด้วย หนูทำหน้าเป็นหน้าเป็น ฮะ ขี้โม นิทานแล้วชอบขี้โม ใช่ปะ หนูขี้โมหรือเปล่า <laughs> หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเขาเป็นงี้กันไหมเนี่ย ฮะ ฮะเอ๊ะ นิทานละเป็นเด็กขี้โม ตอนนี้นิทาน3 เดือนกับอีก1 อาทิตย์ ขี้โม้ทุกวันเลย เลี้ยงไม่ยากเลี้ยงง่าย กินแล้วก็นอน เนาะแต่กลางคืนจะชอบลิ้นเยอะ ถ้าแม่ไม่กล่อมก็ไม่นอนนะ จ๋า อาจารย์แค่นี้ก่อนนะ ยิ้มอีกละ ยิ้มตลอดเลย